อีกอันหนึ่งจบจากประเด็นนี้เลยต่อไปเป็นตากระตุก ซึ่งหนูเชื่อว่าคนไทยหลายคนจะเป็นเรื่องนี้เลยสมมติเดินออกจากบ้านแล้วตากระตุกอย่างเช่นผู้ชายผู้หญิงก่อนเอาผู้หญิงขวาร้ายซ้ายดีผู้ชายก็จะถืออันนึงขวาดีซ้ายร้าย
อ่า อืม
คือมันอันนี้มันเกี่ยวไหมครับพี่ริว
ทุกวันนี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในเรื่องนี้นะฮะพี่ริวศึกษามามันก็ไม่มีคำตอบนะครับว่าหนังตากระตุกเนี่ยเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีแต่ถ้าในหลักของวิทยาศาสตร์หรือหลักทางการแพทย์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมมันเกิ
อืม ค่ะ อืม อืม
ดจากการเมื่อยล้าของตัวดวงตาของเรานะครับเกิดจากเลือดนะครับที่หมุนเวียน
อ๋อค่ะ โอเค
ในขณะที่เราใช้ดวงตาเยอะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีโอกาสได้ที่มันกระตุกนะฮะส่วนขวาร้ายซ้ายดีนี่อันนี้ธรรมเนียมเนี้ยมันน่าจะมาจากจีนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเหมือนลางสังหรณ์ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าคนในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม ใช่
ตอนที่ตะวันตกยังไม่เข้ามาเนี่ยแพทย์แผนจีนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอยู่2อย่าง
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับบ้านเราก็คือถ้ายังไม่มีตะวันตกเข้ามาก็จะมีหมอชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหมอพื้นบ้าน
อืม
แล้วก็จะมีหมอชนิดหนึ่งก็คือหมอผีนะครับบางทีรักษาด้วยโรคพื้นบ้านไม่หายก็จะ
อ๋อ
พึ่งหมอผีเพราะฉะนั้นพอมีอาการกระตุกแบบนี้เขาก็เลยเชื่อกันว่าขวาร้ายซ้ายดีเพราะอะไรผ
อืม อ๋อู้
หญิงอ่ะต้องอยู่เป็นมือขวาผู้ชายต้องอยู่เป็นมือซ้ายนะครับผมพอตากระตุกขวาร้ายซ้ายดีคือหมายความว่าอะไรถ้ากระตุกข้างซ้ายแปลว่า
มือซ้าย
มีบารมีผู้ชายคุ้มครองอยู่ก็ไปทำอะไรก็ดีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขวากระตุกคือไม่ดีคือขวาก็คือหญิงหญิงกับหญิงแปลว่าต้องมีเรื่องปะทะมีเหตุมีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ดีนั่นเอง
อ๋อ อืม อืม
ก็แล้วแต่ตามธรรมเนียมและความเชื่อครับ
ใช่ค่ะเพราะคนไทยจะตบนี้ก่อนสามทีแล้วโยนตึ้ง
ตบไปไหน
ไม่รู้เขาบอกว่าโยนตบเลย
ในตบยังไงอ่ะเขา ตบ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 แล้วก็ปึ้ง
ปุ๊บอย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าเอาออกไป
แล้วตอนตบนี้ต้องพูดว่าอะไร
บอกว่าเอาออกไปเอาออกไปแล้วก็โยนอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อ๋อเหมือนตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่เห็นอะไรไม่ดีพี่ก็ตบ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 ไปออกไป
เอาไม่ <laughs> ใจหนูเลยจริงเมื่อก่อนเนี้ยเวลาไม่ชอบกันตบเงี้ยก็คือโยนใส่กันเลยอืม
เออ อ๋ออุ้ยตอนนี้พี่เริ่มเห็นอะไรไม่ดีแล้ว
ก็ตบใส่หนูเลย
พี่เริ่มเห็นวิญญาณไม่ดีไม่ดีอุ้ยวิญญาณตัวสีแดงด้วยอุ้ยตัวกลมด้วยพี่เห็นไม่ดีไป
โอ้